กราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอเนี้ยนะคะ น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็ได้มี PFC คนไทยท่านหนึ่งซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลเนี่ยนะคะมาให้น้องสา ซึ่งว่าโอ้โห เมื่อได้เห็นแล้วก็นับว่าเป็นบุญหูบุญตามากเลยนะคะ ทุกท่าน ซึ่งว่าได้เห็นแล้วก็โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะ ประเทศไทย ซึ่งว่าเป็นบุญตาของสาวลาวมากเลยนะคะ ซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกัน แต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอเนี้ยนะคะ น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆ เด้อมาทางช่องของบราโวโซราเสียงแคนลาวที่น้องสาจะได้เอาคลิปวิดีโอของเขามาเผยแพร่ต่อให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน ซึ่งเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
โชว์ออกสู่สายตาชาวโลกเลยสิว่าแอร์บ่ได้เปิดเด้ ฟังเสียงแอร์ฟังเสียงแอร์ ฟังเสียงแอร์เดี๋ยวสิว่าแอร์บ่ได้เปิด มาบัดทีนี้บ่าวน้อย ไปใส่ละบ่าวน้อยคอย ด้านนอกมื้อนี้มาพิสูจน์ท่านผู้ชมในห้องน้ำมีห้องแอร์นะเจ้าหน้าที่พาไปเลยนะ โอ้ คือสิบ่กล้าเข้าแล้วบัดที่นี่
นี่ค่ะ ห้องน้ำของแอร์
ห้องแอร์
นี่แอร์
โอ้
นี่แอร์
ประเทศไทยนะ
แม่นยังล่ะแม่นยังล่ะไอ้พวกแม่นยังล่ะ
ห้องน้ำมีห้องแอร์
อ๋อเจ้าหน้าที่มันพามาเบิ่งห้องน้ำติดแอร์บ่นี่
ปา
จ้า
อ๋อ
ตัวประเทศไทย
ติดทั่วพี่น้องเลยอยู่นี่อยู่ไสเอ้ยอยู่นี่
มาประชันหนึ่งค่ะ
มาประชันหนึ่ง
อยู่บนทางด่วนนะนี่
แมนค่ะ
เข
ห้องน้ำติดแอร์บนทางด่วน
แมนค่ะ
ตพื้นที่ไหนครับเนี่ย
อุ้ยครับพี่น้อง
อันนี้พื้นที่ทางไประยอง
ปั ด
อันนี้อยู่ส่วนของมาประชันหนึ่งค่ะ
อัน
โอ้
ฝั่งขาออก
นี้ขออนุญาตเด้อเด้อขออนุญาตถ่ายเด้อครับเด้อ
จ้า ค่ะค่ะ
ครับผมเนาะ
เก็บเงินอยู่บ่เนี่ย
บอ
โอฟรี
เออฟรีค่ะฟรีฟรีค่ะ
ฟรีเป็นบ่เลย
ต่างชาติต่างดาวเขาได้อยู่บ่
เชิญเลยเชิญเลย ได้อยู่เมดค่ะต่างดาวต่างชาติไป
คนลาวเขาได้บ่
ได้เมดค่ะ
เขมรเด้
โอ้ยได้เมดค่ะ
พม่าเด้
โอ้ได้เมด
เอา
ได้หมด
เลย
สิครับคุณพี่ขออนุญาตอยากจะถามความรู้สึกนะ
ครับผม
ค่ะ
ในฐานะที่พี่เป็นคนไทย
คนไทย
คิดจังไดกับคนลาวสร้างบ่หรือบ่สร้าง
บอค่ะบอค่ะคนเหมือนกันชาติเดียวกัน
บริการด้วยใจเนาะ
นะ
นี่ใจค่ะใจ
อันนี้ความรู้สึกของคนไทยที่มีต่อคนลาว
ครับผม
ค่ะ
และทำไมคนลาวบางกลุ่มเขาถึงไม่
ไอ้แจ๊บ อย่าบังประตูมันได้ประตูมันอัตโนมัติเด้
อันนี้คือ คนอุตรดิตถ์ก็เป็นลาวเวียงคือกัน
อุตรดิตถ์ โอ้
ค่ะเป็นลาวเวียง
โอเค
เป็นลาวเวียง
อืม
คือมีเชื้อสายลาวเวียง
ครับผม
แมนค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ดีใจ
เมื่อนี้
จ้ะ
เจ้าหน้าที่เพิ่นพามาเข้าห้องแอร์มาอวดมาโชว์อะไรจังไดเนี่ย
แม่นค่ะมาอวดมาโชว์
เอ้ยหูว่า
โอ
ที่ได้
้
ดังไกลไปทั่วโลกเลย
โอ
โอ้ครับผม้เอ้ย
ให้
ดังไกลไปทะลุ
หูว่าคอยบูฮูได้ว่ามันมีห้องแอร์ดิ
โอ้โห
ผมคอยตายไปข้างนอกขันจะบ่บอกบูฮูได้นี่
โอ้ ค่ะ
นี่แอร์พี่น้องแอร์
ว่า
พี่น้องเลย
เจ้าเป็นคนลาวเจ้าโอ้เมืองบอกน้อย
ห้องน้ำติดแอร์
บ่
แม่งโอ้เมืองที่พอดี
ค่ะ
บูฮูว่ามีห้องแอร์เจ้าหน้าที่เพิ่นพามาเบิ่ง
ที่แรกว่าสิปลดเกิบเขามา
โอ้ก็ต้องขายไม่ต้องถอดเกิบไม่ต้องถอดหยังเลยเข้ามาโลด
บ่ต้องถอดเกิบ
ถามมันเปื้อนได้เอ้ย
โอ๊ยเปื่อนกันเข้ามาโลดค่ะมีแม่บ้านตลอด24 ชั่วโมง
โอ้ตาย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 
อ๋อมีแบบ 24 ชั่วโมง
แม่น
โอ้ยครับผม
โอ้
บ่าวน้อยนี่คือน้ำใจของคนไทยเด้
พี่น้อง ครับนี่คือน้ำใจของคน
นี่คือคนไทยและหลายคนที่มองคนไทย
แบบผิดๆบางคนก็จะว่าโอ้คนไทยใจดำใช่ป่ะ
แบบผิด ใจดำ
เนี่ยมาหอดจอดถึงแล้ว
นี่คือจาก
ไทยไม่ได้
ครับพี่น้อง
ใจเลย
ใจดำปานนั้น
วันนี้
ครับ
ผมจะแบบผมเอาไปยืนยันเลยนะคลิปโลผมจะคนไหนที่สบประมาทคนไทยผมจะเอาไปยืนยันต่อหน้าให้หน้าหงายเลยนะ
สุดยอดเลยครับนี่เลย ขออนุญาตนะฮะคลิปนี้จะเผยแพร่ออกสู่ทั่วโลก
ใช่ครับ
ขออนุญาตลงช่อง YouTube นะครับพี่โอเคครับ
ผมจะให้คนทุกคนได้เห็นได้รู้ว่าคนไทยที่ผมชื่นชมตลอด
คือวันนี้ไม่มีห้องไม่มี
ผมไม่ได้
คนเข้าห้องน้ำนะฮะ
โกหกขึ้นมาแต่คือเรื่องจริง
นี่โชว์เลย
ค่ะ
ๆผมไปที่ไหนแล้วแต่เนาะทักทายเขา
โอ้โหสะอาดนะครับหอมนะครับ
คือเราได้รับรอยยิ้มกลับมาทุกครั้งเลย
นี่คือน้ำใจของคนไทย
นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเป็นนิสัยใจคอคนไทยเลยนะ
นะครับ
ผมแบบภูมิใจและก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้มาประเทศไทย
นี่ครับพี่น้องครับสิ่งอำนวยความสะดวก
วันนี้ คนในนะ คนลาวลองว่าภาษาลาวเวียง
นะครับ
โอ้โห
นี
บ่แล้วค่ะบ่นานแล้วบ่ได้เว้าเลย
่
โอ้ไม่ได้บอกเลยก็คือ พูดภาษาไทยแล้วกันอยากให้เชิญชวน
จะเป็น แบบอัตโนมัติเลยครับพี่น้องครับโอ้โหนะฮะ
ที่ไหนก็แล้วแต่เราเที่ยวมาประเทศไทยอยากจะให้เชิญชวน
ก็เชิญค่ะห้องน้ำมาประชันหนึ่งติดแอร์ทั้งสองฝั่งมีทั้งขาเข้าและขา
นี่เอื่อยเพิ่น
ว้า
ออก
โอ้โห
วขาเข้าขาออก
ใช่ค่ะ ลองไปแวะดูค่ะมาประชันสองก็มี
ครับผม
ค่ะเป็นติดห้องแอร์แล้วก็มีพนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสกันหมดทุกคนเลย
โอ้น่ารักน่ารักครับผม
ค่ะ
คือมาประธานที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ใช่ค่ะ
กลางคืนจะมีไฟสวยมาก
มาประชันสองอยู่ฝั่ง ใช่เหมือนกันหมดเลยค่ะ
โอ้โห
โอ
มาเบิร์
้สุดยอด
และผมสงสัยว่าด้านบนหอคอยขึ้นได้ไหมหรือไม่ได้
ตอนนี้ขึ้นไม่ได้ค่ะเพราะว่า
อ๋อยังไม่ได้
เรา
มีการปรับปรุงอยู่
กลัวตกใช่
ใช่ใช่โอเคขอบคุณนะครับผม
โอเค
ครับค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณจริง
ขอบคุณน้ำใจหลายเด้อขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณน้ำใจเด้อค่ะ
ครับผมนี่คือห้องน้ำติดแอร์ครับท่านผู้ชมครับ โชว์ออกสู่สายตาชาวโลกเลยสิว่าแอร์บ่ได้เปิดเนี่ย ฟังเสียงแอร์ฟังเสียงแอร์ ฟังเสียงแอร์เดี๋ยวสิว่าแอร์บ่ได้เปิด มาบัดทีนี้บ่าวน้อย ไปใส่ละบ่าวน้อยคอย ด้านนอกไม่มีแอร์ครับพี่น้องครับ กะฝากไว้ท่านผู้ชมได้เห็นได้คิดเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนที่มองว่าคนไทยนะครับ เป็นยังไงนะครับ นี
อ๋อเจ้าหน้าที่สิพาไปรีวิวห้องน้ำผู้หญิงนำ
่ภูมิใจนำเสนอ ห้องน้ำผู้หญิงขออนุญาตนะครับ
เพิ่นว่าบ่มีคนเข้านะครับผมเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายนะครับผมเพิ่นอยากให้รีวิว
นี่คือห้องน้ำนะฮะเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปทางระยองบ้านฉางนะครับมาประชันหนึ่งนะครับ
อนุญาตแล้วนะครับเจ้าหน้าที่อยากให้รีวิว
นี่เลยครับ
ห้องน้ำผู้หญิง
ว้าว
ส่วนที่เป็นของผู้หญิงนะครับ
หอมบ่ หอมไปแจ๊บหอมบ่
หอมวิอันนี้มันยังเนี่ย
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์ทำความสะอาดโชว์อะไรวะ
ที่บอกว่ามีคนเฮ็ดทำความสะอาด24 ชั่วโมงคือตัวนี้เลย
คือ
โชว์อะไร
เอาเหรอ
โชว์เดี๋ยวก่อนเอ้ยนิดนึง
วะ
ได้ลูก
เอาลองโชว์เบิ้งเอ้ย
เฮ็ดจะได้ปะเนี่ย
นี่คือ
อันนี้เพิ่งเฮ็ดงานไปเมื่อสักพักนี่
ความไฮเทค
อ๋อ
เขาชาร์จแบตก่อน
ของประเทศไทยพี่น้องเอ้ย
เขาชาร์จแบตก่อนเนาะ
นี่คือความล้ำสมัย
คือคนที่ทำความสะอาด24ชั่วโมงไม่ใช่พี่คนนี้นะ
ไม่ใช่ค่ะ
คือหุ่นยนต์นี่โอ้ย
คือเขาคนนี้ ทุกคนเขาคนนี้
พี่น้อง คนที่ทำความสะอาด24ชั่วโมง
ขอบคุณนะครับ
อุ้ย
เขาจะเฮ็ดทำความสะอาดของเขา
มีแอร์นะ
อันนี้คือห้องน้ำผู้หญิงนะครับ
เอง
เมื่อสักครู่ที่
ติดแอร์นะครับผม
พี่เจ้าหน้าที่อยากให้เข้ามาเพราะว่านี่แหละครับผม
นี่เลยครับ
หอมพร้อมครับพี่น้องเนี่ย หอมพร้อมครับไอ้โบหอมปะ
หอม
หอมฉี่ปะ
บ่อ <laughs> ฉี่เหม็น
โอ้โหทุกคน
นี่ครับฟังเสียงครับเสียงว่าเฮดโชว์
ห้องน้ำครับผม
อันนี้ไม่ใช่ห้องน้ำโรงแรมนะครับทุกคนไม่ใช่
เลยครับ มันใส่อีดีเลยครับใส่งานไหนอีดี
นี่คือเจ้าหน้าที่ดูแลความสะอาดขอบคุณมากๆครับผม
โอ้โหถ้าเป็นโรงแรมนี่กี่ดาวเนี่ย
โอ้โหอันนี้
เชิญค่ะ
5 ดาวบวกๆป่ะเราเอานั่นออกป่ะ
คือโรงแรมหาดาวไปออกต้องย้ำนะครับทุกคนว่า
เจ้าหน้าที่พาเรามาแล้วก็อนุญาตแล้ว
เจ้าหน้าที่พาเข้ามานี่ห้องน้ำหญิงนะครับไม่มีผู้ใช้บริการเนาะ
ครับ
ครับผม
ใหม่ล่าสุดเลยครับ
เรามารีวิวให้นะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณนะครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้นะครับผมเนาะ
ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับผม
นี่คือสถานที่ที่บริการประชาชนอีหลีพี่น้องครับ
มาเที่ยวเยอะๆนะคะ
ครับผม
ครับทั่วโลกเลยเชิญชวนทั่วโลกครับผม
ก็คือมีน้ำฟรีลูกอมฟรีกาแฟพี่นะครับผมเนาะ
มีผ้าเย็นด้วยนะคะ
ห้องน้ำกาแฟผาเย็นกาแฟเนี่ยครับผม
มีผาเย็นน้ำโอ้โห ปลื้มใจ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆอยู่จังหวัดใดครับ
ห่วยเบาหน่อย
โอ้ย
เจ้าเบิ้งมีจักสีนะ
ป้าตก คือถังขยะนี่เขาบอกว่ามีรีไซเคิลนำได้นี่ไอ้โบ้ เบิ้งเนี่ย
ฮะ เบาหน่อยเบาหน่อย
ขยะทั่วไป
และสิ่งสำคัญมีนี่สำหรับผู้ทุพพลภาค
เอาเป็นปะ
ถ้าบ้านคนบ้านเฮามาห้ามจอดเด้อพี่น้องเอ้ยบ่มันสิจอดได้เนี่ยเพิ่นให้สำหรับผู้พิการ
เพิ่นบ่ให้จอดวะนี่
บ่ให้จอดให้สำหรับคนชราผู้พิการจอด
อ๋อคนที่แบบ
เพื่อจะไปเข้าห้องน้ำ
โอ้
จังสั่นได้บ่เจ็บ
คือนี่บ่แม่นจุดจอดไอ้จัน ออกมา
อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบนี่เนี่ย
อุ้ยพี่น้องเอ้ยสาธุ ขอนั่งมือ
ฮะฮะ
โอ้มันสุดยอดอีหลีเด้นี่
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
บ่มีฝุ่นเลยบ่
บ่มี
โอ้เสร็จใส่กางเกงเลยก็ได้เนี่ย
โอ้ยฝุ่นเลยว่ะ
มันสุดยอดอีหลี
ความสะอาดเนาะ
อันนี้คือ ห้องน้ำนะครับพี่น้อง ห้องน้ำบนทางด่วนบนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7
จะคิดว่ารีสอร์ทเด้
บ่แม่น
เพิ่น
ตอนแรกคิดว่ารีสอร์ท
นอกจากห้องน้ำเรื่องน้ำใจเนาะอันนี้ก็
ใส่
ฟรีได้จังไดบ่
ใส่ฟรีได้จังไดบ่
ลูกอมผ้าเย็นน้ำเปล่า
เพิ่นสิว่าเฮ้ยเพิ่นเฮ็ดให้คนไทยกินเฮา
ให้บอกเพิ่นแล้วเมื่อกี้คนลาวเพิ่นก็ให้
ให้คนลาวผมบ่ บ่ได้ถามบ่
ให้
ให้บ่
แม่น
เดี๋ยวคนไทยมันสิน้อยใจเด้ว่าเฮาบ่เสียภาษี
บ่น่าสิน้อยใจเนาะ พี่น้องคนไทยเพิ่นใจกว้าง
เพิ่นว่าทุกคนที่ใส่ คือเขาขึ้นมาทางด่วนเขาเสียเงินแล้วเด้อ้ายโบ ทุกคนที่จ่ายค่าทางด่วนก็คือได้ของฟรี
อ๋อ
ครับ เฉพาะเทศกาล
อ้ายถามเด้ว่า เอ้ย คนลาวที่ทำงานในประเทศไทยแบบ MOU มีบัตรแรงงาน เราเสียประกันสังคมแล้วเด้ ว่าซั่นน่ะ จักแม่นหรือบ่แม่น นี่คือความกว้างขวางพี่น้องเอ๋ยนะ ทางหลวง กรมทางหลวงเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นคือชื่อเด้อ อันนี้คือมาบประชัน 1
ครับผม
ก็ถือว่าพี่น้องเอ๋ยนะครับ ฝากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน
จบไปแล้วนะคะทุกท่านสำหรับคลิปวิดีโอ โอ้โห เมื่อได้เห็นแล้วก็สุดตื่นหูตื่นตามากเลยนะคะ นับว่าเป็นบุญหูบุญตาจริงๆ เลยนะคะทุกท่าน ไม่รู้ว่าประเทศไทยทำได้ยังไงนะคะ ไอเนี่ยนะคะ ถ้าหาก FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายเนี่ยนะคะ น้องสาก็ขอขอบใจ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายเนี่ยนะคะ แอดก็ฝากช่องของน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก FC ทุกๆ ท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย